กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ปฏิบัติการตามแผนเพื่อรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน ภายใต้คุณลักษณะ 3 ประการ คือ ทำการรบในระดับหน่วยขนาดเล็กได้อย่างทหาร ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจ และพัฒนาช่วยเหลือประชาชนได้อย่างข้าราชการพลเรือน กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ได้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน และพื้นที่ที่มีปัญหาความมั่นคงอย่างมืออาชีพ งานด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย และป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสำคัญตามแนวชายแดน ได้จัดกำลังพลออกปฏิบัติการทุกวันประกอบด้วย 1. ชุดลาดตระเวนด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ 2. ชุดลาดตระเวนด้วยการเดินเท้า 3. ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ทั้งแบบประจำที่และไม่ประจำที่ 4. จัดชุดซุ่มสกัดกั้นตามช่องทางธรรมชาติพื้นที่เพ่งเล็ง และล่อแหลมต่อการลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท 5. การปฏิบัติภารกิจ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 6. จัดกำลังพลเข้าปฏิบัติการเขาพระวิหาร นอกจากถือปืนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนแล้ว ยังเป็นผู้บริการประชาชน เป็นครูสอนหนังสือ ให้แก่เด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งได้ตั้งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 18 โรงเรียน เมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ ก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในยามที่เดือดร้อนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความเสียสละอดทน และยึดมั่นในอุดมการณ์ของตำรวจตระเวนชายแดน การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามแนวชายแดน ทางหน่วยได้จัดชุดพยาบาลสนามจากหมวดแพทย์ หมวดปฏิบัติการทางจิตวิทยา จิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสา กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ทำกิจกรรมจิตอาสา พัฒนา รณรงค์ และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเปิดปฏิบัติการ แทนความห่วงใย จากใจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 โดยบูรณาการร่วมกันกับผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชน ในพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดน โดยนำเวชภัณฑ์สบู่เหลวล้างมือ ไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการป้องกันตนเอง ตำรวจตระเวนชายแดนยังยึดมั่นในอุดมการณ์ เพื่อปกป้องเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และความผาสุกของประชาชน ดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของหน่วยความอยู่รอดของชาติและความผาสุกของประชาชนอยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดน